ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมี่คาราเกอร์ชี้ว่าจังหวะที่กรานิตชาก้าปะทะกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนช่วยกระตุ้นนักเตะลิเวอร์พูลให้มีแรงฮึดกลับมา แต่ก็แสดงความไม่พอใจต่อการเล่นของแข้งอาร์เซนอลเช่นกัน ซึ่งมีจังหวะที่ถูกพูดถึงที่ชาก้าเล่นนอกเกมใส่เทรนต์ที่ส่งบอลออกจากเท้าไปแล้ว แต่มิดฟิลด์ปืนใหญ่ตามน้ำจนสร้างความไม่พอใจ จนเกิดการปะทะกันจนนักเตะทั้งสองทีมต้องเข้ามาห้ามศึก โดยทั้งคู่ต่างโดนใบเหลืองจากผู้ตัดสิน ทางคาราเกอร์ไม่พอใจกับการเล่นในจังหวะนี้ของชาก้า แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันช่วยสร้างแรงฮึดและความมีชีวิตชีวาให้กับลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี โดยกล่าวว่า ใช่ผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้น ผมหมายถึงว่ามันฟังดูงี่เง่านะ ผมดีใจที่ชาก้าทำมัน แต่ผมก็หัวเสียกับชาก้าด้วย ผมไม่ใช่แฟนบอลอาร์เซนอล แต่ถ้าผมเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล นายกำลังทำอะไร มันโง่มาก เกมอยู่ในมืออยู่แล้ว และนายก็เป็นคนสำคัญแม้แต่การเข้าแย่งบอลใช้แขนเพื่ออะไร และการปะทะกับเทรนต์มันสร้างความตื่นตัวให้กับแฟนบอล ชาก้าโง่มากที่ทำอย่างนั้น รู้อะไรไหมฤดูกาลนี้เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในบทบาทที่แตกต่างออกไป ขยับขึ้นไปสูงขึ้นในสนาม มีอิทธิพลอย่างมากต่อทีม แต่นั่นเป็นการย้อนกลับไปเป็นชาก้าคนเก่า พูดตามตรงไม่มีใครรู้ว่ามันนำไปสู่ประตูหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่สำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ที่ทำอะไรแบบนั้น ในสนามแห่งนี้ มันเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีมีทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะกลับสู่เกมได้คือแรงเชียร์จากอัฒจันทร์ ถ้าแค่เกมฟุตบอลอย่างเดียวลิเวอร์พูลในตอนนี้ไม่สามารถแข่งกับอาร์เซนอล แต่ด้วยพลังในสนามพวกเขาทำได้ และอาร์เซนอลเกือบจะแพ้เกมนี้แล้ว รอยคีนและเจมี่คาราเกอร์ตั้งคำถามเกี่ยวกับเกมรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านไล่ตีเสมออาร์เซนอล สองต่อสอง ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนแอสซิสต์ให้โรเบโต ฟีร์มิโน่มงตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบเจ็ดอย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์อาร์โนมีส่วนกับเกมรับที่ย่ำแย่ของเจ้าถิ่น จนทำให้พวกเขาโดนอาร์เซนอลนำห่าง สองต่อศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบแปด ของเกม เริ่มจากคีนที่แสดงความเห็นถึงฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษว่ามันน่าประหลาดใจสำหรับเทรนต์เหมือนเขาไม่เคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อน เขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ลงเล่นเป็นร้อยเกม คว้าแชมป์ใหญ่ๆมามากมาย เขาเป็นนักเตะระดับทีมชาติ นักเตะคู่แข่งเคลื่อนที่รอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว มันเหมือนกับว่าเขาไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อนทั้งที่เขาต้องเผชิญหน้ากับมันทุกวันในการฝึกซ้อม ทุกครั้งที่เล่นฟุตบอลระดับท็อป ดูเหมือนว่าเขาจะประหลาดใจทุกครั้งเมื่อเขาต้องเผชิญกับการเคลื่อนที่ของคู่แข่ง เขาไม่ได้เรียนรู้เลยจากประสบการณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันทำให้ผมประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่พัฒนาเกมรับขึ้นเลย คาราเกอร์เห็นด้วยกับคีนโดยเสริมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะพัฒนาเกมรับหรือไม่ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะทำได้ถ้าให้พูดตามตรง เขาเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งอีกครั้งเราจะได้เห็นเขาเล่นเกมบุกมากขึ้นแล้วเราก็จะเห็นเขาตั้งรับน้อยลง ย้อนกลับไปดูฟอร์มของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา พร้อมกับบทบาทสำคัญของเขาในการถูกดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ สัมผัสบอล เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งมากที่สุดในสนามผ่านบอลสำเร็จ สี่สิบสองต่อห้าสิบสอง ครั้งความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ต่อแปด แท็กเกิลชนะแย่งบอลคืน เจ็ด ครั้งเคลียร์บอลสำคัญ หนึ่ง ครั้งสกัด หนึ่ง ครั้งสร้างโอกาสได้ สี่ ครั้งอันดับหนึ่งในสนาม หนึ่งต่อหนึ่ง การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ หก ครอสบอลที่แม่นยำ หนึ่ง แอสซิสต์ เกมนี้บอกเลยว่าชอบบทบาทการเล่นของเทรนต์มากจริงๆการขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์สิ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือมิติในการจ่ายบอลที่เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับเขาจากตอนแรกมีแค่ด้านขวาในมุมพื้นที่ขวาเท่านั้นแต่การขยับเข้ามาด้านในเป็นตำแหน่งกองกลางเต็มตัวเวลาเล่นเกมรุกมันช่วยเพิ่มมิติในแดนกลางได้แบบชัดเจนมันมีมุมมองจากการสร้างสรรค์ของเขามากขึ้นน่าสนใจจริงๆกับตำแหน่งมิดฟิลด์แบบถาวรไม่แน่เราอาจจะได้เห็นเทรนต์ในตำแหน่งมิดฟิลด์มากยิ่งขึ้นเพราะนี่คือตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขาในสมัยเป็นดาวรุ่งอยู่แล้วแค่ต้องฝึกซ้อมและเรียกจังหวะการเล่นในมุมมองและพื้นที่แบบเดิมๆกลับมาอีกครั้งและนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมลิเวอร์พูลหลังจากนี้ก็เป็นได้เลยทีเดียว ไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษยกให้เกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลคือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดที่ตัวเองเคยได้ดูมาเลย ริชาร์ดพูดถึงเกมที่แอนฟิลด์ผ่านทางสกายสปอร์ตว่านี่คือเกมหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้ดูมาเลยผมไม่ได้พูดเกินจริง อาร์เซนอลยอดเยี่ยมมากแท็กติกของพวกเขายอดเยี่ยมมากซินเชนโก้ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์มาติโนลี่และซาก้าเล่นเกมรุกริมเส้นมันไหลลื่น มันเป็นเกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลมีช่วงแย่และพลิกกลับมามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนบอลที่ได้ดู รอยคีนอดีตกองกลางของแมนเต็ดวิจารณ์แอนดรูโรเบอร์สันแข้งของลิเวอร์พูลที่ทำตัวเป็นเด็กหลังมีเหตุการณ์ที่โดนไลน์แมนสอกใส่โดยชี้ว่าควรเอาเวลาไปสนใจเกมของตัวเองจะดีกว่า หลังสิ้นเสียงนกหวีดครึ่งแรกแบ็กซ้ายหงแดงเดินเข้าไปหาคอนสแตนตินฮาซิดาคิสไลน์แมนซึ่งมีการสะบัดมือและศอกไปโดนโรเบอร์สันจนนักเตะเจ้าถิ่นพากันไปประท้วงใส่พอเทียนี่ผู้ตัดสินแต่สุดท้ายโรเบอร์สันโดนใบเหลือง คีนพูดถึงโรเบอร์สันผ่านทางสกายสปอร์ตว่าผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแต่ว่าโรเบอร์สันเข้าไปดึงไลน์แมนก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่โรเบอร์สันพูดมันออกมาเขาควรจะเวลาไปสนใจการเล่นเกมรับของตัวเองมากกว่านะ ผมดูโรเบอร์สันมาหลายครั้งแล้วเขาเหมือนเป็นเด็กที่ตัวโตแค่อยู่ในเกมและมีสมาธิกับการเล่นเกมรับเขาไปจับไลน์แมนก่อนนะ คริสตันอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกออกโรงเรียกร้องให้ลงโทษแบนผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ชักศอกใส่แอนดรูโรเบร์ตสัน ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ซึ่งเป็นเกมที่มีประเด็นให้พูดถึงมากมายหนึ่งในนั้นคือจังหวะที่โรเบร์ตสันเดินเข้าไปหาคอนสแตนตินฮาสซีดาคิสซึ่งทำหน้าที่เป็นไลน์แมนหลังสิ้นเสียงนกหวีดจบครึ่งแรกแต่ดูเหมือนว่าแข้งชาวสกอตจะไปสัมผัสโดนตัวผู้ช่วยผู้ตัดสินก่อนจะโดนชักศอกสวน โรเบร์ตสันยืนยันขณะอยู่ในอุโมงค์ห้องแต่งตัวว่าเขาชักศอกใส่คอผมไลน์แมนชักศอกใส่คอของผม ซัตตันได้ตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเคยมีกรณีคล้ายคลึงหรือไม่และมีบทลงโทษอย่างไรพร้อมให้ความเห็นว่าไลน์แมนรายนี้ควรโดนลงโทษแบนผมไม่รู้จริงๆว่าไลน์แมนคิดอะไรอยู่กันแน่เท่าที่ผมเห็นเขาควรจะโดนแบนเขากล่าวผ่าน บี บี ซี Radio ไฟว์ Live เขาจะต้องถูกพักงานหลายเกมผมนึกไม่ออกเลยว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่ามันมีกรณีตัวอย่างลักษณะนี้บ้างไหม ประเด็นสำคัญที่จะเอามาโต้เถียงคืออเล็กซานดามิโตวิชโดนแบนแปดเกมและ เอฟ เอ ก็อยากให้เขาโดนแบนนานมากกว่านั้น แต่คุณจะให้ผู้ช่วยผู้ตัดสินมาชักศอกไม่ได้บทลงโทษควรจะเป็นยังไงกัน ลิเวอร์พูลยิ้มเผยเงื่อนไขซิลนูเนสจากวูฟด้วยค่าตัวสุดถูกสโมสรลิเวอร์พูลมีความหวังในการเสริมทัพในแดนกลางอีกครั้งเมื่อมีรายงานจากเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าวูฟแฮมตันอาจจะตั้งราคาขายมาทุสนูเนสกองกลางคนสำคัญเอาไว้เพียง สามสิบ ล้านปอนด์หากว่าพวกเขาร่วงจากพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาล หงส์แดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมของมิดฟิลด์โปรตุเกสอย่างหนักในช่วงหลังโดยเจ้าตัวเพิ่งย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ด้วยกัน เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการกองกลางคนใหม่ที่จะเข้ามายกระดับทีมให้กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหลังจากที่ซีซั่นนี้พวกเขาทำท่าว่าจะหลุดจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยมีจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในขณะที่นูเนสก็ยังเป็นแข้งที่หงส์แดงต้องการด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามวูฟเพิ่งจะทำการยกเลิกค่าฉีกสัญญาของนักเตะและตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่พวกเขายังไม่ค่อยปลอดภัยจากการตกชั้นโดยตอนนี้รั้งอันดับ สิบสาม มี สามสิบเอ็ด คะแนนจากการลงสนาม สามสิบ นัดและอยู่ห่างจากโซนอันตรายเพียง สี่ แต้มทำให้คาดกันว่าพวกเขาอาจจะยอมปล่อยตัวนูเนสในราคาที่ถูกลงเพียง สามสิบ ล้านปอนด์หากไม่สามารถอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเหนื่อยลงหากต้องไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ นูเนสเพิ่งจะยิงประตูชัยให้กับทีมหมาป่าลอนดอนเอาชนะเชลซีที่มีแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมชั่วคราวเป็นนัดแรกด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ซึ่งถือเป็นประตูแรกจากการลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานว่าเชลซีและเมสันเมาท์มีกำหนดการที่กลับมาทำการเจรจาในเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กันอีกครั้งเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไป โดยมีลิเวอร์พูลที่คอยเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายอย่างใกล้ชิดและผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีเองก็อาจจะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจอนาคตของนักเตะรายนี้อีกด้วย เมาและเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาทราบดีถึงความสนใจที่ลิเวอร์พูลมีต่อดาวเตะรายนี้เป็นอย่างมาก แต่พวกเขาจะทบทวนอนาคตของเขาอย่างจริงจังอีกครั้งก็ต่อเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไปเท่านั้น ตอนนี้ผู้เล่นต้องการอยากที่จะมุ่งมั่นช่วยเหลือทีมไปจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น เชลซีเปิดศึกลิเวอร์พูลเพื่อแย่งตัวนิโคโลบาเรลล่ากองกลางอินเตอร์มิลานตามรายงานจากสื่ออิตาลี มิดฟิลด์ชาวอิตาเลียนถูกอินเตอร์มิลานยืมตัวมาจากกายารีเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ทางงูใหญ่จัดการคว้าตัวแบบถาวรหลังจากนักเตะแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมให้สโมสร นับจากนั้นกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีกลายมาเป็นแกนหลักให้เนลัสซูรี่ส่วนผลงานในสนามฤดูกาลนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบแปด เกมจากทุกรายการทำได้ หก ประตูกับ แปด แอสซิสต์ แต่ล่าสุดเกาโชแมกกาโตเผยว่าอินเตอร์มิลานวางราคาขายกองกลางทีมชาติอิตาลีไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้น กรณีดังกล่าวทำให้สิงโตน้ำเงินครามกับหงส์แดงพร้อมเปิดศึกแย่งตัวบาเรลล่าหลังจบฤดูกาลนี้แม้ทางนักเตะเป็นแกนหลักให้อินเตอร์แต่สโมสรดังอิตาลีไม่ปิดโอกาสปล่อยตัวหากได้ราคาตามที่ต้องการ ฝั่งเชลซีพร้อมเสริมทีมต่อเนื่องโดยเฉพาะแดนกลางที่ต้องการหาคู่หูให้กับเอนโซ เฟร์นันเดสไม่ต่างจากลิเวอร์พูลที่มีข่าวโยงกองกลางมากมายหลายคนในช่วงที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ